สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแดงจะพามาทำไส้หมูแดงนะคะ ที่ไว้สำหรับทำขนมปัง ทำเป็นไส้ซาลาเปา หรือพวกปั้นขลิบกะหรี่พับแบบนี้นะคะ ได้ทั้งนั้นเลย เป็นสูตรที่เก็บไว้ได้นานและมีความแห้งนะคะ มีความอร่อย นี่ครูแดงเอาไปใส่ในซาลาเปา แล้วก็ในขนมปัง อร่อยมากมายเลย รู้จักครูแดงก่อน เป็นครูคหกรรมสอนเด็กๆในโรงเรียน ตอนนี้เกษียณแล้วค่ะ ออกมาแบ่งปันสูตรนะคะ เป็นสูตรจริงๆเลยที่ทำให้ดูนะคะ คำว่ากดตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆ คลิกลงไปเจอสูตรเลยนะคะ ทางขวามือ แล้วมาดูกัน แดงใช้หมูสับตามท้องตลาดทั่วไปนี่นะคะ เดี๋ยวสัดส่วนพิมพ์ไว้ให้ นี่ที่อร่อยคือกุนเชียงนะคะ น้ำตาลทรายแดง อันนี้เป็นพริกไทย ที่สำคัญคือซอสมะเขือเทศนะคะ เป็นสี แต่ว่าสีไม่พอนะคะ ต้องใส่สีผสมอาหารสีส้มแดง ส่วนนี้เป็นผงพะโล้นะคะ แล้วก็มีส่วน มีเกลือนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาว มีน้ำมันเล็กน้อยนะคะ สำหรับไว้ผัด เรามาดูกัน ใช้น้ำมันนิดหน่อย ในส่วนของตัวนี้นะคะ เราจะต้องผัดให้เขาสุกแล้วก็กรอบ เป็นกุนเชียงธรรมดานี่นะคะ ใครจะใช้ยี่ห้อดีหน่อยก็แพง ก็ครูแดงใช้ธรรมดานี่นะคะ เอาไปผัดเขาให้เขามีความกรอบ มีความสุก มีความหอม ใส่หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่นี้เราก็หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ พอกุนเชียงสุกดีแล้วหอมดีแล้วก็ใส่หมูลงไป ส่วนของไส้เนี่ยเราจะออกหวานนะคะ แล้วก็ไม่เค็มมาก เพราะว่าจะไปใส่ในขนมปัง หรือใส่ในพวกซาลาเปาเนี่ย รสก็จะออกมาพอดี ใส่หอมใหญ่ลงไปนะคะ ทำให้หวานแล้วทำให้มีตัวผัก แต่ว่าเราจะต้องเคี่ยวนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป ใครไม่มีก็ทรายขาวก็ได้นะคะ แต่ว่าใส่น้ำตาลทรายแดงทำให้สีเขาสวย เราไม่ต้องปรับสีมาก ตอนนี้เปิดไฟกลางๆนะคะ เพราะว่ามันไม่มีน้ำเนาะ เราก็ต้องค่อยๆ ให้หมูเขาสุกดี ให้เขาเข้ากันดี ใส่ผงพะโล้ไปค่ะ แล้วก็ใส่ซอส มะเขือเทศ ใส่เกลือไปนิดหน่อย ส่วนเค็มเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของกุนเชียง แล้วก็ พวกซอส ใส่พริกไทยไปนะคะ จะได้หอมๆ นี่ซอส ซีอิ๊วขาว ใครไม่มีก็ใช้พวกฝาเขียวก็ได้นะคะ นี่เราก็ผัดไปให้แห้ง ถ้าเราผัดไปแห้งแล้วเนี่ยยังน้ำหรือ ส่วนไส้เนี่ยเขาก็จะยังไม่ค่อยเข้ากัน ในการที่เราไปใส่ในพวกซาลาเปาอะไรเนี่ย เขาก็จะไม่เหนียว เราจะต้อง ใส่แป้งนะคะ อันนี้คุณแดงเติมสีไปหน่อยนะคะ เพราะว่าสีเขาไม่ออกมาก เพราะว่าซอสมะเขือเทศเนี่ยมันใส่ไปไม่พอมาก ใส่สีผสมอาหารลงไปหน่อย สีส้มแดงนะคะ ถ้าไม่ออกสีมันดูไม่สวย แล้วก็ คนทานก็ไม่รู้มันเป็น ไส้หมูแดง มันคล้ายๆกับ ไส้หมูสับแบบนั้นนะคะ ก็ปรับสีให้เขาต่างกันนิดนึง แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ พอเขาแห้งดีแล้วแบบนี้นะคะ ต้องใส่แป้งไปหน่อย ใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนเปิดไฟ กลางๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนให้แป้งเขาสุก แล้วก็ ให้มีความหนืด เห็นไหมคะ เขาจะเห็นว่าเขาจะติดกันนะคะ แต่ว่าไม่เหนียวมาก เนี่ยพอเราไปใส่ในพวกขนมปังหรือ ขนมที่เราจะใส่ไส้นะคะ เขาก็จะเกาะกันดี แล้วก็คนไปให้แป้งสุกให้ดีๆ การเก็บนี่เก็บในตู้เย็นนะคะ ใส่กล่องปิดฝา พอเย็นนะเขาจะเหนียวขึ้นอีกนิดนึง นี่เสร็จแล้วค่ะ ใส่ในขนมปัง พวกซาลาเปานะคะ ขนมต่างๆ สูตรดีๆจากครัวติดโบนะคะ ลองไปทำกัน นี่ครูแดงทำซาลาเปา ทำทานนะคะ ทดลองสูตรไปเรื่อยๆ นี่ลองใส่ใน ซาลาเปานี่อร่อยมากมายเลย พบกันใหม่คลิปหน้าจากครัวติดโบนะคะ เม้นพูดคุยสอบถามมาได้เลย ครูแดงตอบทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ